ก็แล้วแต่มาขายให้นะครับมาขายให้ FC จำเลยเนี่ยซื้อหมดนะครับมันจะดีไม่ดีไม่รู้นะครับซื้อหมดสนับสนุนนะครับจะพูดคำว่าสงสารอะไรอย่างเงี้ย เห็นไหมล่ะมุทีมันก็เคยบอกเห็นไหมแล้วตอนนี้นะครับเห็นไหมมุทีมันก็อธิบายให้ฟังหมดนะครับแล้วอย่างไอ้หมูตอนก็เสือกเอาไปจ่อไม้นะไลฟ์สดอีกนะครับแล้วเป็นยังไงล่ะครับจ่อไม้ไลฟ์สดนะครับ สรุปแล้วเขาก็ทะเลาะกันอยู่มาอยู่ตลอดนะครับนี่แล้วถามว่าไอ้เตี้ยหมาหอนหมาเห่าเนี่ยนะครับไอ้เตี้ยหมาเห่าเนี่ยมันไปอยู่ข้างใครมันต้องอยู่ข้างอีลาเต้ครับมุดฮีนะครับวงแหวนรอบนอก3ตัว4ตัวเนี่ยเขาอยู่ด้วยกันเขาก็สบายใจแล้วนะครับต่อไปเขาจะคุยเรื่องอะไรมันก็มีคนฟังอ่ะ เห็นไหมล่ะมันก็ดึงกับ FC นะครับกลุ่มนี้เขาก็ติดกันอย่างไอ้หมูตอนเนี่ยกับลุงมงคลพูดง่ายๆนะมันคุยไม่รู้เรื่องไอ้หมูตอนนี่นะครับมันคุยไม่รู้เรื่อง นะครับมันคุยไม่รู้เรื่องนะครับเป็นคนที่คุยไม่รู้เรื่องมันไม่มีความรู้ใดๆเลยนะครับ เพราะจิตใจมันโสมม มันคิดแต่จะโกงคนอื่นเขาอะนะครับ เวรกรรมตามติดไปเผารอบตัวนะครับโรคภัยเบียดเบียนนะครับคุกตารางก็นับวันรอแล้วนะครับเห็นไหมนับวันรอได้เลยนะครับเหลือ5วันนะครับนะเหลือ5วันนะครับไม่เชื่อคอยดูสินะครับที่ออกไปอย่างนี้นะครับมุทีมันก็คำนวณแล้วนะครับไอ้มุทีมันก็รู้แหละครับว่าจำเลยนะครับถ้าไปครั้งนี้แล้วไม่กลับมานะครับไม่กลับมานะครับ คนรอบกายมุฮีมันก็มีคนพอรู้กฎหมายบ้างนะครับพอรู้กฎหมายบ้างนิดๆหน่อยๆเห็นไหมล่ะแล้วใครจะไม่อ่านเกมไม่ออกล่ะครับนะครับบุกรุกพื้นที่ป่าสงวนอย่างเงี้ยนะครับพื้นที่ป่าสงวนพื้นที่ป่าไม้อย่างเงี้ยไปถามไปเปิดใจกับไอ้มุทีมันดินะครับไอ้มุทีถามว่ามันจะติดนะครับ มันจะติดคุกไหมอย่างเงี้ยมันจะรอดไหมนะครับไม่มีทางรอดหรอก นะครับนะครับมันไม่มีทางรอดนะครับเนาะเอาไซฟุตดินจะแนวมาแล้วนะครับนะแล้วก็โอภาสทองฉายนะครับ คุณวาสนานะครับมาแล้วนะครับนะนี่แหละครับแล้วถามว่านะครับ ไอ้มุทีมันก็ถึงบอกว่านะครับมันก็จะอยู่ข้างจำเลยนะก็คือนะครับมันไม่บอกทิ้งจำเลยนะครับอันนี้มันก็เป็นเทคนิคการพูดที่จริงมันทิ้งไปแล้วนะครับมันทิ้งไปแล้วมันไม่เอาแล้วนะครับแต่มันดึงแค่ FC ไว้เท่านั้นเองนะครับหมอปลาขออนุญาตถามเอ่ยนามเคยพูดว่า ลูกด้วยจะตายเพราะยูทูบเบอร์นะหมอปลาขออนุญาตถามนะก็เอ่ยนาม นะครับขออนุญาตเอ่ยนามเคยพูดว่า ลูกก็จะตายเพราะยูทูบเบอร์ด้วยใช่ครับ เห็นไหมลูกมันก็จะตายด้วยนะครับเห็นไหม นะครับทุกวันเนี่ยทำไมมันถึงนะครับทำไมนะครับลูกคนโตเขาถึงไม่ยอมออกมาเพราะเขาไม่ให้ออกมานะครับเพราะตัวนี้เป็นตัวหลักเป็นตัวสำคัญ นะครับเขาไม่ให้ออกมานะครับเพราะตัวนี้นะครับเพราะมันเป็นนะครับเขาเรียกว่าพยานนะครับพยานปากเอกในชั้นฝั่งนู้นแล้วนะครับเห็นไหมล่ะเคยให้การแบบไหนไป นะครับเคยให้การแบบไหนไปเนี่ยเขา นะครับบันทึกไว้หมดแล้วนะครับเขาบันทึกไว้หมดแล้ว นะครับแล้วเขามีคนเซ็นพยานไว้เป็นหลายคนนะครับเห็นไหมนะ นะครับ เขาไม่จำเป็นจะต้องถามครั้งที่สองแล้วนะครับเขาถามครั้งแรกก็พอนะครับไม่จำเป็นต้องถามครั้งที่สองเพราะมันมีพยานเข้าไปเป็นคู่ไปนั่งกับเด็กตอนนั้นนะครับ เพราะว่าเด็กมันเป็นลูกจำเลยนะครับ มันเป็นลูกคนที่เขาสงสัยตั้งแต่แรกนะครับเขาจะไม่มีการถามครั้งที่สองนะครับจะไม่มีการถามครั้งที่สองนะครับเพราะว่าถามครั้งแรกเขามีนะครับคนเป็นพยานว่าเด็กพูดอย่างนี้จริงนะเขาเซ็นกำกับกันหมดนะครับเซ็นกำกับกันหมดเพราะเขารู้ว่าต่อไปเนี่ยนะครับเดี๋ยวเด็กมันก็จะกลับไปคุยให้พ่อมันฟังนะ เนี่ยแล้วพ่อมันก็จะสอนไงนะครับแล้วก็จะสอนด้วยวิธีการใดๆก็แล้วแต่เราก็ไม่รู้นะครับเพราะฉะนั้นนะพูดครั้งเดียวครั้งนั้นแหละนะครับวันนั้นพ่อไปไหนวันนั้นพ่อมากี่โมงนะครับอะไรอย่างเงี้ยเด็กก็จะพูดให้ฟังนะครับพ่อมาถึง3นะครับ9 โมงกว่านะครับมาถึงแล้วพ่อก็ข้ามถนนไปฝั่งโน้น นะครับนั่นแหละนะครับมาถึงแล้วพ่อก็ข้ามถนนไปฝั่งโน้นอย่างเงี้ยนะครับอ๋อนะครับหนูไม่รู้เขาคงจะข้ามไปหาก็ไม่รู้นะครับ นะครับไม่รู้นะครับไม่รู้เขาข้ามไปทำอะไรก็พ่อทำสวนยางฝั่งโน้นเด็กมันไม่รู้นะครับเด็กมันไม่รู้ก็คิดว่าพ่อไปสวนยาง นะครับฝั่งโน้นนะครับเด็กๆมันเห็นเนี่ยมันไม่มีฝาบ้านอ่ะเมื่อก่อนเนี่ยนะครับมันโล่งๆมันมองทะลุกันหมดอ่ะ นะครับอยากดูบ้านนะครับ นายชาญจังนะครับบ้านน็อกนะครับนะบ้านน็อกดาวน์นะครับ มันก็ทำคอนเทนต์หลอก FC ไปนะครับ เอาไปเอามาเดี๋ยวนี้มันหาเจ้าภาพยังไม่เจอ นะครับนะหาเจ้าภาพยังไม่เจอนะครับส่วนบ้านนั้นนะครับนะบ้านน็อกดาวน์ของเขาเนี่ยนะหาเจ้าภาพยังไม่เจอนะครับ